ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกระบี่ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสถานศึกษา ภายใต้การบริหารงานของนางจุรีรัตน์โพวิจิตรผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกระบี่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกระบี่ ให้บริการประชาชนในการจัดส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับประชาชนทุกช่วงวัยทั้งหมด สาม รูปแบบ ได้แก่ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกระทรวงศึกษาธิการ และกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ นางจุริรัตน์โพวิจิตร ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองกระบี่ นำข้าราชการบุคลากร เข้าร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยกิจกรรมประกอบด้วย พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดกระบี่ และพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพุ่มเงินพุ่มทอง และพิธีถวายพระพรชัยมงคล ณ ห้องประชุมช้างเผือก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกระบี่ จัดโครงการค่ายทักษะวิชาการบูรณาการ สู่การเรียนรู้ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสวนป่าคลองท่อมจังหวัดกระบี่ เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาความรู้พื้นฐาน ให้เพียงพอต่อการศึกษาในระดับชั้นที่ศึกษาอยู่ และพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความสามารถทางด้านวิชาการเพิ่มมากขึ้น อาทิ รายวิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษเป็นต้น พร้อมทั้งเป็นการเตรียมพร้อมก่อนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองกระบี่ จัดโครงการประชุม เพื่อสรุปผลการดำเนินงาน พร้อมทั้งการประเมินพนักงานราชการ ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และดำเนินการประเมินข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ Performance Agreement ของข้าราชการครู โดยมีผู้เข้ารับการประเมิน สอง รายได้แก่ นางสุปราณีจูธามาศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ และนายพิรุณหวังสเล ตำแหน่งครู การประเมินการปฏิบัติงานในครั้งนี้ ไม่เพียงเป็นการติดตามผลการปฏิบัติงานของครู และบุคลากรทางการศึกษา แต่ยังเป็นการขับเคลื่อนพันธกิจของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ในการสร้างระบบการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ครอบคลุม และยั่งยืน
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สอ พันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองกระบี่ โดยงานการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ภายใต้หัวข้อ การประกวดคลิปวิดีโอสั้นสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เล่มที่ สี่สิบห้า ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอเมืองกระบี่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนและเยาวชนเกิดการเรียนรู้ ค้นคว้า และเข้าถึงองค์ความรู้ที่ถูกต้อง จากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณค่าและน่าเชื่อถือ พร้อมทั้งพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร และการสร้างสรรค์สื่อ ผ่านการผลิตคลิปวิดีโอสั้น เพื่อตอบโจทย์การเรียนรู้ในยุคสังคมเทคโนโลยีดิจิทัล ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองกระบี่ ดำเนินการประเมินเทียบระดับการศึกษา มิติประสบการณ์เชิงประจักษ์ โดยคณะกรรมการประเมินเทียบระดับมิติประสบการณ์ทั้งหมด สาม ท่าน ลงพื้นที่เพื่อประเมินร่องรอยหลักฐานของสถานที่ที่ผู้เข้ารับการประเมิน มีการประกอบอาชีพจริง โดยมีผู้เข้ารับการประเมินเป็นจำนวน สามสิบห้า คน ครอบคลุมพื้นที่อำเภอเมืองกระบี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองกระบี่ จัดโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ ณ ห้องประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างกระบี่ เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนและประชาชน เกิดความตระหนักในคุณค่า และความสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย โดยภายในงานมีกิจกรรมการบรรยายให้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย และพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยในแต่ละยุคสมัย พร้อมทั้งจัดนิทรรศการแสดงผลงาน และสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทย มีผู้เข้าร่วมเป็นนักศึกษาจากทั้ง สิบ ตำบล จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน
วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองกระบี่ จัดโครงการประชุมสัมมนาภาคีเครือข่ายส่งเสริมการเรียนรู้ และพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ในพื้นที่ ให้บริการแก่ประชาชนชาวอำเภอเมืองกระบี่ ณ โรงแรมกระบี่รอยัล อำเภอเมืองกระบี่ มีผู้เข้าร่วมโครงการจากหน่วยงานองค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ครอบคลุมทั้ง สิบ ตำบล ในพื้นที่อำเภอเมืองกระบี่ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความร่วมมือในการพัฒนา และยกระดับการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ประชาชนทุกกลุ่มวัย เชื่อมโยงการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน เพื่อให้การส่งเสริมการเรียนรู้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ครอบคลุม และตอบโจทย์ความต้องการของชุมชน โดยมีกิจกรรมให้ตัวแทนจากหลายภาคส่วนร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และร่วมกันวางแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของประชาชนในพื้นที่ เพื่อมุ่งสู่การเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืน
วันก็เรียนปริญญาโทอยู่นะครับถ้าไม่มีกศนในวันนั้นก็คงไม่มีโอกาสมานั่งตรงนี้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของกระบี่น้อยก็ผมยินดีอย่างยิ่งที่จะให้การสนับสนุนนะครับแล้ว
การประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิด สกรระดับอำเภอเมืองกระบี่ จัดการประเมินเทียบระดับการศึกษามิติความรู้ความคิด โดยใช้เครื่องมือประเมินแบบทดสอบอัตนัย และปรนัย ในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอเมืองกระบี่ และห้องประชุมสกรประจำจังหวัดกระบี่ โดยมีผู้เข้ารับการประเมินเป็นจำนวน สามสิบห้า คน
ความสำเร็จทั้งหมดที่เกิดขึ้นมิได้เป็นเพียงผลงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองกระบี่เท่านั้น แต่เกิดจากพลังความร่วมมือของทุกภาคีเครือข่าย ทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา ชุมชน และประชาชนทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ไปด้วยกัน ขอบคุณทุกความร่วมมือ ที่ทำให้สังคมแห่งการเรียนรู้ของชาวเมืองกระบี่ เติบโตอย่างงดงาม